ใน99คืนในป่านะคะคุณเข้าคุณ99คืนในป่านะคะ99 in the forest 3 วันเองเราจะเพิ่มให้เป็น10
ใช่ค่ะ
วัน
ต้องไปตัดต้นไม้ก่อนใช่ไหม
เอ๊ะวันนี้วันที่1เหรออ๋อขอลืมใหม่
จริงเหรอ
บอกว่าวันที่1เอ้า ไปช่วยไดโนคิดให้หมดเลย ไม่ชอบกวาง ข้างในนี้มีอะไรออกมาดีเลย เก็บให้หมดเลย
นี่คือท่อนไม้เหรอ
ตายเออนี่คุณต้องผิด เฮ้ยกระต่ายออกมานี่กระต่ายสุด
กระต่ายสุดคิ้ว
น่ารักแต่ผมต้องการอาหารมีฟักทองเอามาฟักทอง
เพราะว่าเธอหิวแล้วใช่ไหม
โอ้ยฟักทองสามารถกินได้
เธอหิวแล้วใช่ไหม
เว้ยเราสามารถเก็บฟักทองมากินได้ ตอนนี้หาย
ไปแล้ว
ก็ไม่เอาหรอก
แล้วเราไปทำอะไรต่อ
เฮ้ยมันจะหยดทุกฟองทุกฟองทุกหมด มีหมาป่าเดียวดายด้วยน่ากลัว
อันนี้ฟักทองอันนี้
ช่วยด้วยหมาป่าไล่ผม
เฮ้ย
จัดการมันผมอยากตุยเหมือนตอนนั้น โอเคขอบคุณ
ขอบคุณเราเหรอ
หมาป่าที่ไม่เหนื่อยแล้วไล่เรา มีที่ตกปลาด้วยอุ้ยมีปลาฆ่าเลย ดีเดดีเดโอเคปลาต้องหนไม่มีครั้งเก็บได้
วิเบอร์รี่เธอมีไฟฉายหรือยังเหรอ
ไม่ใช่ยังเลย
เดี๋ยวเราเอาไปให้เอาเปล่า
อุ้ย ของพิเศษคุณหาเจอเหรอ
ยังอ่ะอุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ตรงไหนอ่ะ มีนกฮูกด้วย มีกวางนกฮูก กลางคืนกำลังจะมาเฮ้ยเอียนเลยเฮ้ยมีบ้านเห็ดด้วย
รอ
นางฟ้าสามารถอยู่ ไม่ใช่เอา
อันนี้ดอกไม้เก็บไว้ทำไมเหรอ
โอ้จะเอานี่เก็บไว้เอาไปเก็บกวาง
วิทยุเก่า เอามาทำไม
กวางอยู่ไหนแสงเลย
อุ้ย
เห็นกวางไหม
อุ้ยมืดน่ากลัวนะ อุ้ยไฟกำลังจะหมดไหม
มีวิทยุ เฮ้ยกวางกวางส่งไฟฉายใส่มันเลย
ว้าว
เฮ้ยกวางมันใส่อะไรเนี่ยกวางเป็นแวมไพร์อยู่อิสแวมไพร์
อุ้ยกวางเขาใส่ชุดฮาโลวีนปะ
อะไรมันโอเคหายแล้วโอ้โหกวางปีศาจกวางมันหาได้ด้วยเอาวิทยุเก่าวะนี่ เฮ้ย
ต้องตัดไม้ใช่ไหม
ลากมานี่ วิทยุเก่าวิทยุเก่า เฮ้ยเราเอาวิทยุเก่ามาพันได้ด้วยอ่ะแล้วเราก็จะได้เหล็ก ได้เหล็ก เอ้ามันหักครึ่งแบบไม่เต็มตัว
อันนี้เราสะอันนี้กับดักกบคืออะไรอ่ะอ๋อ
ก็กับดักให้กวางมันโดนเบล
เราต้องไปตัดไม้ก่อนใช่ไหม
เฮ้ยต้นไม้ต่างๆมีใยแมงมุมติดด้วย เก็บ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 
เขาบอกว่าแบตไฟฉายจะหมดเหรอ
ไฟแช็กมันก็เอาอยู่ดิ ของเต็มของเต็ม อันนึงมาเอามาอันนึงมาอันนึงมา อันนึงเก็บทูมีมา
วันที่สองแล้ว
มันเฮ้ย UFO อยู่ข้างบนตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยพ่อเขาบอกว่าพ่อค้าขนสัตว์มาถึงแล้ววันนี้ ไฟตั้ง
เฮ้ยดูข้างบนนั้นนี่ผมเห็น UFO ด้วย
เฮ้ย ยังไง
คุณต้องการอะไรอ่ะ เท้ากระต่ายอุ้ย ใช้งานเราอีกแล้ว แต่งตัวเป็นกวางปีศาจกวาง กระต่ายมา โอ้ยกา
ว้ายกระต่ายหนีเรา
ถ้ากาใน in the forest
น้องแรบบิทอย่าหนี
ให้ตายหมดเลย ไม่เห็นไอ้เท้ากระต่ายเลยโกหกแล้วโกหกแล้ว ไดโนอยู่ตรงไหนอ่ะ
ยังไงเรามีเท้ากระต่ายแล้ว
คุณช่วยไดโนได้เหรอ อยาก
ยังอ่ะ
ได้ไดโน คนนี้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 
อุ้ยเอาไฟฉายเก่า ไปแล้วเราได้ไฟฉายเก่ามา
อะไร เราไปตรงนั้นเหรอ
เขาเอาผิวหมาป่า หมาป่าอยู่ไหนเดี๋ยวเราไปตามหาถ้าเราตายเราก็ตายเลยปะ
ไปตรงนั้นใช่ไหม ตรงนั้น
อุ้ย
คุณตายเหรอ
หมาป่ากัดเราอ้า
หนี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 
เจ็บเจ็บ
หนีหนีหนีก่อนหนีก่อน
อ้า
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไปช้าๆกลับมาทำไมอ่ะตายแล้วใช่เหรอ
ยังเรามาเอาผิวหมาป่าน่ะ
ผมเห็นโลงศพแล้วก็เห็นแผ่นโลหะด้วย ผมมาให้หมดเลย
โอ้
มันตายแล้วใช่ไหม
ยัง
มันไม่ตามมัน
ไปเอาผิวหมาป่ามา อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ
เออ ช่วยด้วยช่วยด้วย ตีมันเร็วผม จัดการหมดเลยจัดการหมดเลยจัดการให้หมดเลยจัดการให้หมดเลย
เข้าบ้านเข้าบ้านเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยมันจะตัวนี้มันจะกัดผมมาได้แล้วได้แล้วเอาหมีมีอะไรเลยหลอกลวง นักนายนายอินเตอร์ฟอเรส ร้านค้าไหนร้านค้า
ไม่มีผิวหมาป่าเหรอ
เศร้าอ่ะ
มอเซล
ทำไมเห็นคนอื่นได้อะผมเลือกกันน้อยด้วย
ใช่ไหม
ดูข้างบนนั้นดิมี UFO ด้วยอ่ะ
เราต้องไปตัดต้นไม้มาอีกเพราะว่าเดี๋ยวไฟจะหมดอีกแล้ว
ไฟหมดไฟบูดอะไร ตัดให้หมดเลย
กลางคืนกำลังจะมาต้องรีบตัดไม้แล้ว
อุ้ยผมไฟฉายใส่ฟางมาเลย เราอยู่ที่2 วันบวกกันเป็น5 วันใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
อยู่ที่5 วัน
เขาบอกว่าเราต้องเอาผิวหมาป่ามาให้เขาอะเพราะว่า
หายไปแล้ว
อุ๊ยกลางคืนมาแล้วเหรอ
คนนั้นหายไปแล้ว
อุ๊ย
คนนั้นหายไปแล้วว่ามันใส่ชุดกวางมาว่ามันจะบอกกวางมาจัดการเรา
จริงป่ะ
มาให้หมดเอามาให้หมด ลากใส่ลากใส่ มืดเหรอ เอ้ยกวางมันกินเนื้อหมีเหรอ
ที่ไหน ฉันไปเก็บไว้นะ ดูต้นทางให้ด้วยนะกลัวมีอันนี้อะกวางอะ
กวางดูเหรอแอบดูเหรอ แอบดูเหรอโทรหาตำรวจนะ
เฮ้ยอะไรล้มทับเราอ๋อต้นไม้
คุณได้ขวานใหม่เหรอ
ฉันเป็นขวานเก่านะขวานเดิม
ไหนคนดูหน่อย
แป๊บนึง
ดูหน้าตาขวานหน่อย ขวานจริง
ไปแล้วไปแล้ว เช้าแล้วเหรอ
แล้วแผนที่ไม้3 อัน ไม่เพียงพอ
ได้ไปเอาไม้มาสิ
มันใหญ่เกินไปไม่สามารถตัดได้ไปดีกว่า โอ้ยหิวข้าวหิวข้าวหาข้าวอะไรกินดีกว่า นี่มันที่ใช่ไหมของขวัญเนี่ยของปลาแล้วเนี่ย บ้านอะไรบ้านหลังนี้มีของขวัญด้วย เฮ้ยในบ้านหลังนี้มีฐานด้วยเนี่ย มีก้อนหินด้วยเนี่ย
เหรอ
ถ่านหินเนี่ยมา
เอามาเลยเอามาเลย
ป่าจำสแกไม่กลัวนะไม่กลัวนะ ถ้าเป็นหมาป่า ถ้าเป็นหมาป่าเลยกลัวกลัวอยู่กลัวอยู่ ลากมาให้หมดลากมาให้หมด ลากแล้วก็
เติมไฟเติมไฟ
กินให้หมดเลย มีแครอทด้วยหิวกินก่อน ชีวิตโตไวเลย
พี่น้องกระต่ายน่ารักมาก
อันนี้มีหมาป่าช่วยด้วยหมาป่ามันไล่ผม
เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เธออยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังคุณ
ฮะ
หมาป่าในนั่นน่ะ
ฉันกลัว
ไม่ต้องกลัวหรอก ไหนให้คุณช่วยฉันจัดการ
เธอเข้าไปอยู่ในกองไฟสีปลอดภัยแน่นอน
แต่ผมเห็นหมาป่าเข้าไปให้ในได้
จริงเหรอแต่ตอนนั้นที่ฉันโดนหมาป่าไล่ฉันเข้าไปในกองไฟนะ ก็มันก็ไม่ตามมานะ
อ๋อนี่ไง ช่วยด้วยช่วยด้วย ฉันถูกมันไล่ฉันถูกมันไล่ฉันถูก
โอ้ยโอ้ยมาตรงนี้
โอ้ไม่ไปจริงด้วย เฮ้ยมันจัดการเรา
อุ๊ยฉันหิวฉันต้องกินฟักทอง
เลือดจะหมดเลือดจะหมด อยู่ไหนมาป่ากินในกองไฟผมได้ มาปักกี้มาป่าอยู่ในกองไฟผมได้ จริงๆไปจัดการหน่อยเลือดผมน้อยมากตอนนี้จัดการหน่อย
เหรอ โอเคกำลังวิ่ง ไม่เห็นมันทำอะไรเลยนะ
เรา ต้องไปจัดการก่อนไง ช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อยตอนนี้ผมเลือดน้อยมาก
ตายแล้วตายแล้ว
ขอบคุณขอบคุณ เฮ้ยผีหมาป่าคุณครับคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนครับคุณอยู่ไหน ผมได้ผิวหมาป่ามาด้วย
นี่ฉันกินสเต็ก
ผมได้ผิวหมาป่า
จริงเหรอไหนอ่ะ
นี่
เออเอาวางไว้ตรงนั้นแหละเผื่อเขาต้องการ คุณเอาวาง
ยิ่งกินยิ่งเลือดน้อย เดี๋ยวบ้านหลังนี้ไง เก็บโลหะนะคะอะไรสักอย่างก่อน เอ้ามีไม้สามอันไม่ใช่หรอ
หืม
มีไม้สามอันแล้วไม่ใช่หรออ๋อมันไม่เพียงพอตรงข้างบนนี้เหรอ เนี่ยไอแฮมอาวุธ หลอกลวงหลอกลวงอ๋อต้องเอา ถ้าเราจะคราฟได้เราเอาตัดไม้แล้วก็เราเอาไปทำอันเดียวตรงนี้เราเอาไปปั่นตรงนี้
แล้วจะทำอะไรอ่ะ
คราฟเปลี่ยนทีได้
มันคือการปั่นไม้เหรอ
อยู่บ้านผีสิงเลย นี่ไง my house มีฐานหินด้วยเอามาให้หมดเลย ฉันจะเอาถ่านหินไปทำวิเศษ นี่แน่
พี่อุ๋มเห็นเราอยู่ในอันนี้ด้วยแผนที่
ใช่ เราดูจากตรงไหนก็ได้ ตรงข้างบนนี้ก็ได้เลย
อ๋อเลิกเลยล่ะ
เข้าไปตรงนี้เราผืดมีหมาป่าอีกล้ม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 กระจุยอ่ะ เฮ้ยมีบ้านเห็ดตรงนี้ด้วยเฮ้ยช่วยด้วยหมาป่าอีกแล้ว
เฮ้ยเข้าไปทำไม
ไม่ผมจะไปบ้านเห็ดแล้วผมมีเจอหมาป่า เออช่วยด้วย นี่ดี เออ
อืม
หลังหมาป่า
เติบโตแครอท เราต้องอุ๊ยไปเก็บ
มาเปอร์เย่ เปอร์
คุณจะถูกโจมตีในคืนนี้กลับไปที่ไฟของคุณน้องกระต่าย
นกฮูกเหรอนกฮูกหรืออะไร
ขอกินหน่อยนะ
กลางคืนแล้วกลางคืนแล้วเฮ้ยเข้ามาแล้วค่ะเข้ามาแล้วกองไฟเข้ามาแล้วกองไฟ
อุ้ย กลุ่มลุ่มลับกำลังมุ่งหน้าไปที่แคมป์ไฟของคุณ
อ๋อคนป่าคนป่า
เฮ้ย เฮ้ย ไฟเรายังไม่ดับใช่ไหม
คนป่าสามารถเข้าไปได้ แล้วคนป่ามาแล้วคนนึง
เฮ้ยไฟฉายมา
นี่
กวางมาแล้วต้อง
เฮ้ยไม่กลัวไม่กลัวเขาไม่กลัวเขาไม่กลัวแล้วสักนี้เลยเฮ้ยเข้ามาในนี้ได้เฮ้ยโจมตีโจมตีแล้วเฮ้ยดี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 โอ้โอ้โอ้ย
แล้วเข้ามาอยู่ในกองไฟตรงนี้
ดีเดดีเดไม่มีทางจัดการได้หรอก
อุ้ยเราเสียชีวิตอะ
จบเฮ้ย เอ้ยบอก
คนป่าเขาไม่ฆ่าเธอเหรอ
ไม่ผมวิ่งไวกับมันอีกเพื่อน
เธอฉันเสียชีวิตอะ
โอเค แต่ กินเอาไปเฮา กินเอา เออ นี่เร็ว
ไม่ทันแล้วฉันตายแล้ว
ตามมาไม่หยุด
ฉันเสียชีวิตแบบ
มี3ตัวเลยอ่ะเฮ้ยผมก็
ออกก่อนเดี๋ยวเข้าใหม่
โอเค โอ้ยมันจัดการไม่หยุดเลย แน่จริงก็หาเลย
เดี๋ยวฉันเข้าไปใหม่เธอไม่ต้องกลัวฉันกำลังเข้ามาแล้ว
โอ้นี่แน่ ตอนเช้ามันยังไม่มาเลย วันที่5แล้ววันที่5แล้ว โอ้ยเลือดจะลดเลือดจะลดวิ่งหนีวิ่งหนี โอ้ยผมยอมแพ้แล้ว นี่ คุณดูได้ถึงวันนี้ค่ะ
เราตายแล้ว อะไรอ่ะ
อุ้ย แบบนี้ผมน่าผมแน่ผมนี่ผมจะรอดนะเฮ้ย เลือดจะลดเลือดจะลด
เลือดวันออมจะตายก่อนเขาปะ
ไม่อะไม่รู้อะ
เลือดเขายังเยอะอยู่เลยนะ
โอ้หนึ่งกระต่าย ผมจะจ่ายทันทีหนึ่งตัวทีละหนึ่งตัว โอ้ย เออเยอะเยอะ ฟักทอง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 
เราตามไปหนี
เอ้ย ดีเดดีเดดีเด
ต้องรอให้หมดวันใช่ไหมมันถึงจะไปอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
กลางคืนกำลังจะมา
ดีเด เอ อ ดีเด
ไฟกำลังจะดับแล้ว ฉันช่วยเธอไม่ได้เลยฉันตายแล้วอะ อุ้ยเธอเธอสู้ๆนะ มันจะไปดักแทงข้างหลังเธอหรือเปล่า มันวิ่งตามเธอไม่หยุดเลย
เฮ้ยเห็นใครก็ไม่รู้เนี่ย คุณครับช่วยผมด้วยครับคุณครับ นกฮูก นกฮูกนกฮูกมันอยู่นกฮูกมันอยู่ เอ้ยอันนี้คือจังหวัดที่นกฮูกจะฆ่าไง นกฮูกอันนี้คือนกฮูก
อ๋อ
นี่นกฮูก
อืม แต่ฉันนอนตายอยู่แบบนี้ อ้าวอ๋อ
ตัวนี้ตายแล้วตัวนี้ตายแล้ว
ตายแล้ว
อืม
พี่ตัวนี้ใกล้ตายแล้ว
ตายแล้ว
เย้
ตัวนี้ตัวเดียวเองตัวนี้
อุ้ยไฟกำลังจะดับแล้วอ่ะ เย้
เราสามารถจะตัวนี้ไป ดับไฟได้ดับไฟได้
ฮะ
ดับไฟได้นี่ ช้าช้าช้าแล้ว เว้ย
เธอช่วยฉันก่อน ฉันตาย นอนตายแอกอยู่ทำอะไรไม่ได้เลยอะ
ทำไมตอนนี้ผมอยู่ได้วันที่6หรอ
ใช่